บอกให้ท่านพี่น้องรู้หลายๆทางเลยเพื่อให้พี่น้องจะรู้ว่าทำไมถึงต้องมีฮุกกลมอากาย ต้องมีฮุกกลมสติปัญญาเพื่อที่จะมาวางกรอบให้เราเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของอัลลอฮฺตะอาลาให้ถูกต้องตามหลักการของอัลกุรอานและสุนนะห์ ไม่ใช่อยู่ดีอ้าวแล้วทำไมต้องมาสอนฮุกกลมนี้ด้วยล่ะมันจำเป็นหรือเปล่าจำเป็นครับอุลามะนี่เขา ทำการฝ่าฟันทำการตอบโต้พวกนี้กันมาจนกระทั่งพวกนี้เนี่ยหายไปจากสารบบของศาสนาอิสลาม นะฮะแล้วก็วางกฎวางกฎเกณฑ์เงื่อนไขเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้สติปัญญาของเราเนี่ยไปจินตนาการไปคิดเหมือนกับพวกนี้ ก็เท่านั้นเอง นะฮะ ต่อมาพวกมุชับบิฮะ พวกมุชับบิฮะเนี่ย แกนนำพวกมุชับบิฮะเนี่ยคือดาวุดอันจาวารีอันจาวาริบี ดาวุดอันจาวาริบีเนี่ย เขาบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ย อัลลอฮ์ตามความเชื่อพวกเขาเนี่ย มีอวัยวะเหมือนมนุษย์ทั้งหมดเลย มีอวัยวะ เหมือนมนุษย์ทั้งหมดเลย มีตามีใบหน้ามีเท้ามีหน้าแข้งมีแขน มีตัว เว้นแต่สองอย่างที่ไม่มี หนึ่งอวัยวะเพศสองเครา พระเจ้าของพวกเขาเนี่ย มีทุกอย่างเหมือนมนุษย์เลย เว้นแต่อวัยวะเพศไม่มี แล้วเคราก็ไม่มี นอกนั้นมีเหมือนหมดเลย อ่าอันนี้ผู้มุชับบิฮะ นะ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นเลยที่อัลลอฮฺตะอาลาต้องมีสถานที่อาศัยอยู่ เพราะอัลลอฮฺไม่ได้เป็นรูปร่าง เว้นแต่พวกอะห์ลุลบิดอะห์ที่เชื่อว่าอัลลอฮฺเป็นรูปร่างพวกมุญัสซิมะห์มุชับบิฮะห์ พวกที่เชื่อว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นรูปร่างเนี่ย พวกนี้จะเชื่อว่าอัลลอฮ์เนี่ยนั่งประทับอาศัยอยู่บนบัลลังก์ทั้งหมดเลย พวกนี้พวกลมบิดอะห์เนี่ยทำไมน้องก็ต้องระวังให้ดี นะ อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้เป็นรูปร่าง นะสิ่งที่เป็นรูปร่างนั้นต้องหยุดนิ่งหรือเคลื่อนไหว ใช่ไหมครับพี่น้องใช้สติปัญญาอากายคิด ถ้าเป็นรูปร่างก็ต้องมีเคลื่อนไหวไม่เคลื่อนไหวก็หยุดนิ่งเหมือนเราเนี่ย ไม่เคลื่อนไหวก็หยุดนิ่งไม่หยุดนิ่งก็เคลื่อนไหว นี่คือสิ่งที่สติปัญญายอมรับว่ามีอย่างแน่นอนไม่มีไม่ได้ ดังนั้น อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย ไม่ได้เป็นรูปร่าง แนวทางของอิสลามวัลญะมาอะห์ซะลัฟอัศศอลิฮ์เนี่ย อัลลอฮ์นั้นไลซะบิจิสมินอัลลอฮฺตะอาลาไม่ใช่เป็นรูปร่าง แก่นแท้ของอัลลอฮฺตะอาลานั้นเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้แต่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้เป็นรูปร่าง เมื่ออัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้เป็นรูปร่าง ลักษณะการหยุดนิ่งและเคลื่อนไหวจึงไม่มีหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมท่านพี่น้อง ดังนั้นกลุ่มกลุ่ม พวกอะห์ลุลบิดอะห์ที่บอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นรูปร่างเนี่ยพวกเขาจะเชื่อทันทีว่าอัลลอฮ์นั้นมีการเคลื่อนไหว มีการเคลื่อนไหวมีการเคลื่อนย้ายมีสถานที่อยู่จากสถานที่หนึ่งเคลื่อนย้ายไปอีกสถานที่หนึ่งในพวกอะห์ลุลบิดอะห์ นะฮะแล้วพวกเขาก็อ้างหะดีษ อัลลอฮ์ลงมาลงมาแบบ แบบเป็นรูปร่างแล้วก็เคลื่อนย้ายลงมาฟ้าชั้นที่เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะฮะในช่วงตีสองตีสาม นะ พวกเขาจะอธิบายแบบนี้ นะอธิบายแบบนี้อธิบายแบบอัลลอฮ์เป็นรูปร่างแล้วก็มีการเคลื่อนย้าย มีการเคลื่อนไหว แต่เราเนี่ยแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยอัลลอฮ์ไม่ได้เป็นรูปร่าง เมื่ออัลลอฮ์ไม่ได้เป็นรูปร่าง การลักษณะการหยุดนิ่งการเคลื่อนไหวจึงไม่เป็นลักษณะของอัลลอฮ์ จึงไม่ได้เป็นลักษณะของอัลลอฮ์ เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาไม่เป็นรูปร่าง เหมือนกับ ตำราตำราเล่มนี้พี่น้อง ตำราเล่มนี้ มีอาการไหมมีสติปัญญาไหม ไม่มี สติปัญญาไม่มี เมื่อสติปัญญาไม่มีเนี่ย หนังสือเล่มนี้เนี่ย จึงไม่มีลักษณะของโง่เขลาแล้วก็ฉลาด ไม่มีที่ตำรานี้ เพราะอะไรเพราะตำรานี้ไม่ได้ มีสติปัญญา ลักษณะความโง่เขลากับความฉลาดจึงไม่มี ในหนังสือเล่มนี้ นะไม่มีในหนังสือเล่มนี้ ก้อนหิน ความฉลาดความโง่เขลามีไหมไม่มีเพราะเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีสติปัญญา เมื่อสติปัญญาไม่มีเนี่ยความโง่เขลาความฉลาดจึงไม่มีอยู่ที่มัน อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้เป็นรูปร่าง ดังนั้นลักษณะการหยุดนิ่งเคลื่อนไหวจึงไม่มีหน้าที่อัลลอฮ์ ก็เท่านั้นเอง สติปัญญาเราคิดอย่างสะดวกง่ายได้ ไม่ได้มีความยากแต่อย่างใด สิ่งที่เป็นรูปร่างนั้นต้องใหญ่หรือเล็กอ่า นี่คือฮุกมอากายฮุกมวาญิบ สิ่งที่เป็นรูปร่างนั้นสติปัญญาคิดเลยว่าจำเป็นนะ ต้องใหญ่หรือเล็ก เพราะเป็นรูปร่าง มีไหมล่ะท่านพี่น้อง สิ่งนั้นเป็นรูปร่างใหญ่ก็ไม่ใหญ่เล็กก็ไม่เล็กเราตกลงเป็นยังไงเนี่ยคนนี้สติปัญญาดีหรือเปล่า <laughs> นะฮะ เป็นรูปร่างต้องมีใหญ่มีเล็กอัลลอฮฺตาลาไม่ได้เป็นรูปร่างดังนั้นขนาดเขาว่าใหญ่กับเล็กจึงไม่มีหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ พ่อต้องมีก่อนลูก สติปัญญาพี่น้องเชื่อไหม เชื่อ <laughs> พ่อต้องมีก่อนลูกมีลูกก่อนพ่อได้ไง นะพ่ออยู่ก่อนลูก สติปัญญาเราเชื่อถ้าเกิดมีคนบอกว่าลูกต้องอยู่ก่อนพ่อสิลูกต้องเกิดก่อนพ่อเนี่ยแสดงว่าคนนี้สติปัญญาอาการไม่ดี นะ นั่นคือ